สวัสดีค่ะ มิ้น มิ้น Ten Coin นะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูอะไรคะเฮีย
วันนี้เรามาดูงาน Pet Expo นะครับ
มันจะมีทั้งน้องหมา น้องแมว แล้วก็สัตว์น่ารักน่ารักเพียบเลยนะ วันนี้คือเราพร้อมที่จะมาดูสัตว์มาก เราเอ็นดูสัตว์รักสัตว์มากเลยใช่ไหมคะเฮีย <laughs> ไป
ไม่ธรรมดา
เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า เพราะหนูอยากเจอน้องๆละ
ปะ
ไป
เสียงน้องหมาเห่าดังเลย
ใช่ อันนี้คือ Pet Expo Club ใช่ไหม
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบสาม
จ้ะ
มีจัดปีละครั้ง หรือยังไงคะ
ใช่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องไปดูที่ Pet Expo นะครับในเฟซเพจ Facebook เนี่ยมี
สี่วันใช่ไหมคะ สี่ห้าหกเจ็ดโอเค
ใช่
เธอดูน้องที่อยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวเราต้องซื้อตั๋วเข้างานก่อนนะคะ คนละยี่สิบบาทค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ ท่านละยี่สิบบาทนะคะ เข้าไปดูน้องหมาน้องแมวข้างในนะคะ
ซื้อตั๋วก่อนเข้างานนะครับ โอ้คนเยอะเชียววันนี้วันแรกนะเนี่ย
Ticket คนละใบนะคะ พร้อมเข้างานค่ะ ใบละยี่สิบบาท
เก็บไม่หน่อย
โอ้ย เออแต่ละคนก็พาน้องมาทำกิจกรรมกันเพียบเลยเธอเห็นไหม
ใช่
อยู่กันที่กิจกรรมโปรโมชั่นและการประชาสัมพันธ์สุดพิเศษจาก
ตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่ เป็นอาหารสุนัขนะครับ มากันทุกยี่ห้อทั้งคานิว่านะ ก็มา มีโอก็มี ว้าว
วิ น่ารัก ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
ชนะจังชนะ ชนะ นี่
ครับน่ารักจังเลย
ดูน้องง่วงนอนมากกว่านะ
น้องบอกว่าขอนอนก่อนได้ไหมเวลานอนเนี่ย พันไส้กรอกเหรอก็น่ารักนะ
อย่างนี้พันอะไร
เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันเป็นสุนัขแบบไส้กรอกไส้กรอก
เออ น่ารักเนาะ
อืม
เออ
เป็นโซน เป็นอ c เซสซอรี่ของน้องสุนัขกับ
จับได้ใช่ไหมคะ
น้องน้ำว้าครับ พรีเซนเตอร์แบรนด์มอกก ไปหาแขกเลยวะไม่ต้องแอบไม่ต้องอาย
โอ้ ดูกล้องหน่อยค่ะ
ไม่ต้องเล่นตัววะ
เออน่ารักอ่ะ
เด็กดีมากวะ
น่ารักจังเลย บ๊ายบาย
ครับ นะครับดูร้านดูร้าน
เธอดูน้องปอม
ว้าว
กลัวเนาะ
น่ารักจังเลย นี่ครับ อุ้ย จิ๋ว
ว้าว สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้น้องชื่ออะไรคะ
โอ้จะเป็นเตียงน้องหมานะครับ
เธอดู
อ๋อน้องน้ำซุป
เอ็นดูอ่ะ ซุป
น้องน้ำซุปดูน่ารักเชียว ก็จะมีเตียงนะครับ
มีเตียงให้น้องด้วยนะคะ
เตียงของน้องหมาน้องแมวนะครับเป็น เตียงนอน
ดูน้องแบบอยากแบบเดินออกไปข้างนอกเนาะ
คอกกี้คอกกี้ ครับ น้องงอนมากเลย
เฮ้ยจะทำหน้า
อันนี้เป็นโซนนะครับ รับ
อะไรอ่ะ
บริจาคเพื่อ
นี่ไง
เฟอร์เรส
อันนี้น้องอะไรนะ
เนี่ยน้องเฟอร์เรส
น้องเฟอเรสเขาบอกเฟอเรสน้องป่วยเหรอ เขาบริจาคช่วยเหลือตอนน้องป่วย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ไปแล้วค่ะแล้วก็งานของเรานะคะจะจัดถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะตั้งแต่ สิบ แล้วก็ยังมีสินค้ามากมายให้ทุกท่านได้ช็อปกันแบบจุใจค่ะ
นี่ครับ
นอกเหนือจากน้องหมาน้องแมวนะคะเราก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆใช่
จะมีสัตว์ที่หายาก โอเค
แมวคาคาราเคิลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
น้องแมวคาราเคิลปะไปดูใกล้ๆโอ้
ดู ลุกลี้ลุกลนใหญ่เลย
โพสต์แต่ที่นะคะฟังชื่อไม่ทันต้องติดแฮชแท็กอะไร
นี่น้องอะไรเนี่ย
น้องแคะแองโกลา
แพะแองโกลา
แคะแองโกลา
น่ารักนะเนี่ยกินใหญ่เลย
ดูน้องดูน้องนี่นะ enjoy กับมนุษย์นะเป็นน้องที่อารมณ์ดี จะดู น้องนกฮูกไซบีเรีย
หมาแคะ
น้องเป็นม้าแคะค่ะ น้องน่ารักอ่ะเธอ เขาไม่สนใจเลยโอ้
สนใจหรอก ไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวนะอันนี้นกแก้วซันคอนัวนะคะ
ใช่ใช่นกเลีย
น้องนกเรียนะคะ ว้าวนกเรีย
นี่สีขาวนะครับสีน้ำตาลเลยอ่ะน่ารักจังเลย กวางอะไรเนี่ย
น้องกวางดาว
กวางดาว
กวางดาว กวางดาวนะคะส่วนนี้นกพิ
นี่อะไรนกพิราบวิกตอเรียอุ้ยทำไมหน้าตา
อืม
หน้าตาดูแบบว่า
กลัวน้องจิกอ่ะไม่กล้าเข้าใกล้
พังพังมากเลยดู
น้องทำผมทรงแบบว่าพังมาก
พังมาก พังอะไรพังภาพไม่ใช่ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
น้องบอกอย่าว่าฉันนะ
ดูนี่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 ดู
อืม
ดู โอ้โหโอ้โห
น้องทำความสะอาดให้กันเหรอ
โอ้โห นี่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  นี่ ตกลงรักกันหรือเกลียดกันวะเนี่ย
รักดิไม่งั้นไม่ยอมหรอก
โอ้หล่อเชียว อยู่ในโหมดเคร่งเครียด
เครียดอะไรจ๊ะ ดูน้องไม่อารมณ์
ใครก็รู้มือส่องส่องอยู่นั่นน่ะส่องหนูอยู่นั่นน่ะ แบบเลี้ยงเป็นแมลง Rabbit and อะไรเนี่ย
เลิฟ
ชินนาชิล่า
ชินชิล่า อันนี้เป็นกระต่ายที่ตัวเล็กพอๆกับหนูเลยเนาะ
นี่ไม่ใช่กระต่ายนะมันเป็นผสมเหรอ
ใช่ใช่ รักแรบบิท ก็เขียนว่าแรบบิท
มาแล้วจ้ะหน้าเหมือนหนู
เออ
ตัวอะไรเนี่ย
ข้างในกระต่ายตัวใหญ่ๆเพียบเลยเธอ โอ้โอ้โอ้
น้องบอกจะหนีแล้วจะหนีแล้ว อย่าถ่ายเยอะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเออ โอ้โห
น้องดูเหงามากเลย
กำลัง เหงาหรือหลับ
หลับ
ต้องแยกแอร์เย็นเนี่ย
แล้วต้องนอนกอดกันเป็นคู่ๆเนี่ยนะ
โซนกระต่ายนี่เยอะมากจริงๆนะครับ มีคนถ่ายกระต่าย
เธอน้องเหงาอ่ะนอนอยู่ตัวเดียว กินน้ำกันใหญ่เลย
แย่งกันกินน้ำแย่งกันกินน้ำใหญ่
อ่ะ
อุ้ยเอ้ย
น้องทักน้องทักอ่ะ เธอฉันอยากจับหมาเขา
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
อะไร
น่ารักจัง
เอ็นดู น้องกระ
เชียว ว้าว
อันนี้ตัวอะไรอ่ะเฮีย
นี่อะไรเนี่ย กิ้งก่าเหรอ
ทำไมหน้าตามันแปลกๆอ่ะ อันนี้ตัวอะไรเฮียทำไมหน้าตามันน่ากลัวจัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ตะกั่วใช่ไหม
ไม่ทราบครับ
ทำไมหน้าตาเหมือนน้องตะกั่วเลยอ่ะ
ก็จะมีโซนกรงนะครับ
มีงูด้วยเธอนู่นอ่ะ
ของสัตว์เลี้ยงโซน exotic นะครับสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์หายาก
หนูเห็นงูด้วยอ่ะ
มีงูมีกิ้งก่า
หนูไม่เข้าใกล้โซนนี้นะ
นี่
งูคาบเธอ
ลอกคราบด้วยนะครับมีคราบงูลอกมาด้วย
หนูไม่เข้ากล้าเข้าใกล้โซนนี้เลยกลัว ขนลุกอะเห็นแล้วขนลุก
มันซ่อนตัวพรางตัวจากธรรมชาตินะครับ ไม่อยากรับรู้อะไรก็ซ่อนตัวแบบ
อันนี้อะไรเหมือนแรคคูนเลยใช่ปะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อุ้ย ดูน้องปฏิสัมพันธ์กับน้องหมา น้องมองหน้ากันแล้ว
เขาบอกว่าอย่านะอย่านะ
อุ้ย ตกใจ
นี่ไงน้องคนเมื่อกี้จำได้ไหม
อืม ทักทายกับน้องสุนัขนะคะ ตัว
ว่าทำไม งูไม่ทำอะไรผิด
อันนี้งูอะไร
เหลือม
ไม่กล้าจับ
บ้านงูยิ้มเนี่ยเนี่ยบ้านงูยิ้ม
ดูน้องนอนกับงูเลย สองคนนี้ น้องรักงูมาก
นี่นะครับ ที่นี่ก็ มีห้องน้ำแมวด้วยห้องน้ำหมา
แต่ฉันรู้ว่าเธอชอบ ฉันจำได้ว่าเธอชอบหมา หน้าตาแบบนี้
นี่น้องน่ารักจังเลยนี่ครับก็ จากอาหารสุนัข อาหารแมว นี่ก็เป็นโซนอาหารคนบ้างนะ มาร้านแรกก็คนเข้าคิวกันยาวมากข้าวมันไก่สิงคโปร์ ตามมาด้วยร้านลูกชิ้นเนี่ยอิ่มอร่อย
หิวไหมเฮีย อยากกินไหม
ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับ เลยจ้า มีแหนมเห็ดเนาะ แหนมเห็ด นมไมโล
อันนี้ไข่ปลาหมึก
ไข่หมึกทอด จากไข่หมึกทอดโอ้โหโรตีสายไหม หวานกันไปเลยทีเดียว มีถั่วด้วย
กินขนมจีบไหม
ของทอดขนมจีบ
กินข้าวไหมอ่ะ
หิวข้าวเหรอ
น่าทานทุกอย่าง อันนี้ลูกชิ้นแบบที่เธอชอบไง
ถูก
อะไรคะ จับไม่ได้
จับไม่ได้ระวังระวัง
อ๋อไม่ได้เหรอคะ อ๋อค่ะ
อ๋อ ตัวนั้นนะบอกว่าอย่านะอย่านะแลกนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ น้องอัสู้ได้
<laughs> นั่นน่ะทักทายทักทาย
น้องทักทาย
ทักทายสังคม
น่ารักอ่ะ
โอ้ น่ารัก
ทำไมน้องออกมาเดินอย่างนี้ได้นะ
น้อง
แสดงว่าน้อง
น้องไม่ไปไหนน้องอยู่กับเจ้าของ
โอ้ น้องฉลาดมากเลยแบบว่าไม่ต้องล่ามเลยเห็นไหม
แบตเตอรี่ก็มี อุปกรณ์ตัดแต่งขนก็มารถเข็นก็เพียบ
เฮ้ยตอนแรกหนูนึกว่าตุ๊กตาแต่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ
แฝงร่าง
เหมือนตุ๊กตามากเลยค่ะนิ่งๆ
แฝงร่างค่ะแฝงร่างค่ะน่ารักเชียว นี่เนาะ Royal Rich นะครับ แล้วก็ รูปภาพ แล้วก็เจ้าของบูธ อันนี้เจ้าของบูธปะเนี่ย แล้วก็ รูปภาพ แล้วก็เจ้าของบูธ อันนี้เจ้าของบูธปะเนี่ย เคสมือถือด้วย สติกเกอร์ก็มี สั่งรูปได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ โอ้ พ่อค้าไข่ย้อย
โอ้ยทำไมตัวใหญ่เงี้ยแล้วน้องสะพายอะไรไว้ข้างหลังด้วยอ่ะสะพายเป็ด
เนี่ยพันธุ์นี้น่ารัก มีมีเป็ด
น้องสะพายเป็ดเธอ
พ่อค้าไข่ย้อย
พ่อค้าไข่ย้อย
มาแล้ว ร้านนี้ขายเป็ด อ๋อน้องห่านไม่ใช่เป็ด เอช พี นะครับนี่อันนี้ขับถ่าย สามารถขับถ่ายในผมได้เลย ก็มีไซส์ตามราคาร้าน พอเขาบอกว่าพรมที่นี่ใช้ดีมาก
โอ้ย ใส่ผ้าอ้อมด้วยอ่ะใช่ปะ
อืม น้องบอกว่า ถ่ายอะไรกันน่ะ
ดูเขาแบบ
หมวกล้อเชียว อ๋อ ปอมรอใส่หมวกอยู่
กินน้ำก่อนหิวน้ำละหิวน้ำละ
ดาราประจำบูธ น่ารักมากเลย อุ้ย
น้องจะซวบ
มากเลย
เหนียว
น้องเหมียว เหมียวบอก
จะโดนน้องสวบมั้ยเนี่ย
อยากโดนตบไหมล่ะ
ติดพัดลมเต็มรอบ
อารมณ์จัดเต็มมาก
ใหญ่มากเลย ไปแล้ว
วิ วิ
น้องมองหน้าหนูแล้วก็มองหน้าเธอ น้องมองมาด้วยกันหรือเปล่า น้องจะคุยกัน
นั่นทักทายทักทายกันหน่อยนะครับการเลี้ยงสัตว์ครับถ้าสัตว์เลี้ยงมีความสุขนะครับผู้เลี้ยงก็มีความสุขเสมอนะครับ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่น่ารัก
อะไรนะ
ดูตัวนี้ขนฟูน่ารักดู
เออ น้องไม่สนใจเลย
เขาบอกอย่ายุ่งกับฉัน อืม
จับได้ไหมคะได้นะจับได้เหรอคะไม่ได้กลัว
กลัวกลัว น้องบอก
จะซวบจะซวบหนูไหม
อย่ายุ่งกับหนู
จะซวบฉันไหม
อย่ายุ่งกับหนู
เออ ฉันจูงน้อง เป็นไง
น่ารักนั่นน่ะ
แล้วน้องมาไม่มองหน้าหนูเลยเรามอง
น้องบอกว่าน้องงอน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
น้องไม่เป็นไรครับ
น้องบอกว่าฟ้องพ่อนะว่าอย่านะหนูจะกลับกับพ่อนะ
น้องบอกว่า
อย่าเอาหนูไป น้องแบบมองหน้าพ่อเลยว่าพ่อทำไมทำอย่างนี้
อืม ทำไมปล่อยมือหนู
เออ
ปล่อยมือหนูได้ไง น้องมองก่อน น้องมองก่อนอย่าเล่นนะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
เล่นกับ จับได้ใช่ไหมคะ
น้องน่ารักจังเลย เอาคนนี้ก่อนน่ารักจังเลย
เท่อะ ตัวนี้แบบบ้าน
น่ารักจังเลยชื่ออะไรคะ นั่นน่ะ
จะดู
น่ารักจังเลยดูนะ น่ารักจังเล
ชอบมันชอบคนอื่นด้วยนะ
ย
เอ็นดูอ่ะน้องชอบหนูด้วยอ่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
อุ้ย เอาทำไม
อ้าว
น้องจะไปซ่วมกับน้องด้วยกัน
เจอ เจอ น้องบอกว่าเจอ ขอน้องเหมียวหน่อย
ให้เมียวหน่อย
น้องเหมียวนอนทำไมน่าดึงจังอะ
วิ ขอบคุณนะคัะ
ขอบคุณคร บ ขอนอนแล้วไม่เดินแล้ว ที่บอกว่าปล่อยเขาดูไปปล่อยเขานอนไปนะ ดู โอ้โห นั่นแน่รอด้วย เอาคนนี้นะขอนอนก่อน นั่นแน่โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ มาแล้ว อุ๊ย
เลียกล้อง
จริงเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงนี่
น่ารัก
นั่นแหละ ตัวจริงเสียงจริงนั่นเนี่ย
ใช่ใช่ friendly กับนุชแต่ไม่ friendly กับ โอ้โอ้ ตัวใหญ่เนาะ น้องตัวใหญ่มากเลยเธอ
ร้อนใหญ่เลย น่ารักมากเลย น้องร้องเรียกลูก ต้องเดินตาม เป็นทาสน้องได้ไหมเนี่ย เออเออ
นู่นเหมยจิเป๊ะ เดี๋ยวขอไปดูตัวนั้นหน่อย ตัวนั้นเหมือนหมาที่เคยเลี้ยงนะ
น่ารักจังเลย นั่นแหละ น้องหมาแมวด้วยนะจ๊ะ ลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลนเดี๋ยวก็แง้มนิ้วซะหน่อย
ไม่กล้าไม่กล้าเดี๋ยวโดนสวบ นี่เธอเหมือนฟูจิมากเลยนะ
อืม
น้องแยกเขี้ยวใส่ฉัน
น้องบอกว่าอย่าลองอย่าลอง อย่าลองน้องบอกอย่าลอง
กล้าจับกล้าจับ น้องอังเปา น้องอังเปานะคะ จับได้ด้วยแหละเธอ จับได้ด้วยน้องอังเปาน่ารักมาก
น้องน่ารักน้องน่ารัก
เออจับได้พี่ก็บอก
น่ารักว่ะ นั่นแน่นั่นแน่ขึ้นกล้องด้วย น่ารักจังเลย นั่นแน่
นั่นน่ะ
น้องบอกว่า หลับดีกว่า เบื่อคน เลย
อู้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 
เขาของเป็นยองใย
ขาวมากเลยเนาะ
อืม
นั่นแหละน่ารักด้วยนะเชื่อว่าเนี่ย
มากครับคนเยอะมาก
ทยอยเข้ามาในงานเยอะมากเลยนะคะ
นั่นเนี่ยขอบคุณครับ เอาหน่อย
ชอบตัวนี้น่าเหมือนหมาจิ้งจอก
น่ารักจังเลย
เธอนี่เขาหมาตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
ใช่โดมอนแมน
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของมินนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลย วันนี้สนุกกันมากๆเลย วันนี้เราได้มาดูน้องสุนัขน้องแมวแบบว่า
สัตว์หายาก
อืม เยอะแยะเลยนะ ใครจะมาที่นี่นะ มาได้ถึงวันที่เจ็ดนะคะ มีทั้งหมดสี่วันนะ สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคมนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mint ten Coins ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ